หนาวมากครับผมหิมะโอ้ยเล่นหิมะพ่อพี่น้องมึงครับผม โอ้ เย็นมือขนาดพี่น้องเลยครับหิมะกำลังลงโปรยๆมาเนาะครับเนาะครับผมโอ้เต็มเสื้อผ้าแล้วพี่น้อง ต้องแต่งชุดอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะครับผมแต่งชุดอย่างดีครับผม เต็มไปหมดเลยครับผมพี่น้อง กว้าง นะครับเนาะครับผมไพโรจน์ เกษตรฟาร์มมา นั่งไลฟ์นะครับผม มีได้พาขึ้นมาเบิ่งนะครับเนาะครับผมบริเวณที่ไลฟ์สด มุมนี้จะเป็นมุมไลฟ์สดของไพโรจน์ เกษตรฟาร์มนะครับเนาะครับผมเวลาไลฟ์สดก็ขึ้นมานั่งไลฟ์ตรง ตรงดาดฟ้า เสียงที่ได้ยินอยู่ครับผมเสียงเปิดเปิดเปิดนะครับเป็นเสียงเครื่องนะครับผมเครื่องเป่าหิมะครับผม เขาใช้เครื่องเป่าเป่าเป่าออกจากตรงที่ผมหน้า อพาร์ตเมนต์หรือว่าหน้าห้องเช่าของเขาที่เขาอยู่เนาะครับเนาะครับผมโอ้หิมะติดหน้าติดตาพี่น้องเลยครับผม เย็นคักพี่น้องเย็นคักว่ะ เย็นบ่เย็นพี่น้องสังเกตเบิ่งครับผมผ้า ผ้านี่เป็นน้ำแข็งเลยครับผม ครับ เป็นน้ำแข็งหมดเลย ครับผมแข็งไปหมดเลยครับผมผ้าได้ครับพี่น้องผมจับ จับตั้งไงเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผมขนาดผ้ายังแข็งเลยครับผม ขนาดผ้ายังแข็งครับ ตอนนี้กำลังลงครับผมยังไม่หยุดเลยครับผมตกตกอย่างแรงเลยครับผมหิมะเนาะครับเนาะครับผม ได้พามาดูบรรยากาศครับผมการ บนดาดฟ้าเนาะครับเนาะครับผมบนดาดฟ้าโอ้ยลานลานสเก็ตน้ำแข็งพี่น้องเนาะครับผม ถ้าเป็นแผ่นน้ำแข็ง แล่น ลานสเก็ตได้สบายพี่น้อง วิ่งไปกันไหลตื้นเลยครับผม <laughs> ครับผม โอ้ครับผมนี่ครับเมืองหนาวครับพี่น้องเนาะครับผม เกาหลีนี่หนาวหนาวสุดครับผมร้อนก็ร้อนสุดพี่น้องร้อนก็ร้อนสุด เวลาหนาวก็หนาวสุดฝนตกก็ตกดีครับผมตกบ่มีมือหยุดมือเศร้าครับ ลมแห้งขนาดพี่น้องลมแห้งขนาดโอ้หิมะเนาะครับเนาะครับผม หิมะปลิวว่อนเลยพี่น้องปลิวว่อนเลย ลมก็แห้ง รู้สึกว่าวันนี้จะ ติดลบอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสองพี่น้องยี่สิบสอง เพราะมันมีความเย็นสะสมเนาะพี่น้องเนาะครับผมมีความเย็นสะสมลบแค่เจ็ดแปดนี่เดี๋ยวมันก็ลงครับพี่น้อง ลบเจ็ดลบแปดก็ตกคือกันครับผม เพราะเมื่อวานนี้ไปทำงานตากหิมะเบิดมือครับตากหิมะทั้งวันเลยเนาะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสครับผมได้ขึ้นมาได้เดินทางขึ้นมาขึ้นมาเบิ่งนะครับเนาะครับผม ขึ้นมาเบิ่ง บนมุมสูงพี่น้องครับผมตอนนี้หิมะก็กำลังตกอย่างแรง เล่นหิมะไปเรื่อย เสียงเครื่องก็ดังดังครับพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายครับผม ครับเนาะครับผมวันนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศครับผม ขึ้นมาเล่นหิมะกับไพโรจน์ เกษตรฟาร์มพี่น้องครับผมขึ้นมาเล่นหิมะเนาะครับเนาะครับผมขึ้นมาเล่นหิมะกับไพโรจน์ เกษตรฟาร์มเด้อครับผม โอ้ครับพี่น้องครับครับครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวครับผมหนาวเย็นเกินไปครับผมโอ้ มามาพี่น้องมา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 เล่นหิมะครับผมเล่นหิมะ โอ้เย็นมือเย็นมือ โอ้เย็นมือขนาดพี่น้องเลยครับผม โอ้โห เบื้องมือครับผมเป็นสีแดงเลยเนาะพี่น้องเนาะครับผมเป็นสีแดงเลยครับผม ครับผมก็ คลิปหน้าเจอกันใหม่เลยพี่น้องเด้อครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมวันนี้พามาเล่นหิมะข้างบนดาดฟ้าเนาะครับเนาะครับผม ครับผมไม่มีสาระเนาะคลิปนี้ก็บ่มีสาระครับผมแค่พามา เล่นหิมะเนาะครับเนาะครับผม ครับ